กลับมานะฮะคุยกันกับผู้สมัครนะฮะในเขตดุสิตกับราชเทวีนะฮะทั้งสองท่าน
ครับ
นะฮะก็ในกรุงเทพนั้นคุณลีเวลาไปหาเสียงรู้สึกว่ามันมีกระแสที่เราต้องนำเสนอแคนดิเดตนายกของพรรคเราด้วยไหม
โอ้ค่ะ
ด้วยเลยใช่ไหม
ก็จริงๆ คนอยากเจอคุณปูยิ่งลักษณ์
อืม
นะคะมันจะบอกว่าเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเมื่อไหร่จะมา
มาไปแล้วรอบหนึ่งค่ะที่บ้านครัวค่ะ
มาไปแล้วนะอ๋อ
เออเออเออ
ก็ก็ก็ดีใจเลยที่ฝั่งดุสิตเขาก็น้อยใจบอกเมื่อไหร่จะมาดุสิตบ้าง
อืมอืมอืม
ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดท่านว่างก็คงจะขออนุญาตให้มาโบกไม้โบกมือในเขตดุสิตเพราะว่ามีคนคิดถึงเยอะ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็ได้รับ เอ่อ เรียกว่าพี่ๆที่อยู่บัญชีรายชื่อค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณแซมคุณบลุ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มาช่วย
ก็มาช่วยมามาช่วยปราศัยมาช่วยเดินอย่างเงี้ยค่ะมีน้องเดียมา
อืมอืม อืม
เดี๋ยวก็จะมีมาอีกหลายท่านนะคะที่ที่เชิญไว้อย่างเงี้ยค่ะก็ก็รู้สึกว่าเออไม่ได้เดินเดี่ยวอุ่นใจมีพี่ๆมีรุ่นพี่มีรุ่นรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มาช่วยกันอบอุ่นค่ะ
อืม อืม ครับ
อืมครับ
คุณจิตรพัฒน์แล้วฮะคุณอภิสิทธิ์มาช่วยหรือยัง
มาแล้วค่ะ
มาแล้วนะอ๋อ
ค่ะหนหนึ่งที่สวนอ้อยค่ะชุมชนสวนอ้อยในดุสิตค่ะ
อืม
มาเตะฟุตบอลไม่ทราบว่าได้เห็นไหมคะที่หกล้มอ่ะ
อ๋อ ที่หกโมงอ๋อนั่นอยู่ในเขตใช่ไหมอ๋อใช่
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าเจ้ากันไป ทั้งสองพรรคสองท่านนะฮะแคนดิเดตนายกมาช่วยแล้วนะ
มาแล้วค่ะ
เออ
คนละนิดคนละหน่อยก็อย่างว่าระดับนี้โอ้โหมันต้องไปกัน
ครับ ทั่วประเทศ
ค่ะ
ทั่วประเทศแต่ได้ข่าวว่าเคยอ่านเจอว่าคุณจิตรพัฒน์นี่ฝันอยากจะเป็นนายกด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม
ก็เป็นความใฝ่ฝันนะนะคะ
อยากเป็นนายกเลยนะ โอ้โห
คือ ก็คงเป็นความใฝ่ฝันแต่ว่าวันนี้ตันก็ขอขอทำหน้าที่ที่จะเป็นผู้สมัครผู้แทนให้ดีที่สุดนะคะ
เออ อืม
ไปไปทีละก้าวค่ะแต่ว่าทุกคนก็มีความใฝ่ฝันได้ใช่ไหมคะ
ตอนนั้นตอนนั้นตอนที่อยากเป็นนายกนั้นตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่
อืมสิบสองมั้งคะ
โอ้โหสิบสอง
คือเป็นช่วง
สิบสองอยากเป็นนายก
ปี
คือเป็นช่วงที่เวลาไปโรงเรียนแล้วคุณครูถามอะค่ะโตขึ้นมาอยากเป็นอะไร
อืมอืม
อ่าแล้วก็คือความที่ว่าตันโดนปลูกฝังมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะเรื่องว่าการที่จะมาหันมาช่วยเหลือสังคมโตขึ้นไม่เป็นภาระต่อสังคมไม่เห็นไม่เป็นสังคมที่เห็นแก่วัตถุนิยมให้ ให้รู้จักคุณค่าของแผ่นดินอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าในครอบครัวก็ไม่มีใครไม่มีใครเป็นรัฐมนตรีเป็นนักการเมืองนั่นน่ะสิฮะ
ไม่มีเลยค่ะ มีแค่คุณพ่อที่เพิ่งมาเป็นสวค่ะได้ได้แป๊บเดียวแล้วก็โดนปฏิวัติลงไป
แต่อยู่ๆ เป็นสว คุณจุตินันท์
ได้แบบสี่เดือน
เออนี่นะก็แปลกดีนะ
ค่ะ ค่ะ
อยากเป็นนายก
คือตันคิดว่าอาจจะเป็นช่วงของเอ่อให้คนรุ่นใหม่พลังคนรุ่นใหม่ที่จะมาช่วยขับเคลื่อนประเทศชาติมาช่วยเหลือมามีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศชาตินะคะตันตันคิดว่าทุกคนอยากจะเห็นตรงจุดนั้น
หญิง ครับ
อืมครับเวลาลงพื้นที่เนี่ยมีชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหหนูทำไมหน้าใสอายุน้อยเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
เอออายุน้อยเกินไปไหม
อืมมีไหม
จะทำงานอย่างนี้ไหวเหรอ
คือเราก็เราก็อธิบายในถึงความมุ่งมุ่งมั่นของเรานะคะแต่ถ้าเกิดใครชมว่าหน้าเด็กก็บอกขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs> เพราะยังไม่อยากแก่ <laughs> แต่ก็ดีแล้วคืออยากจะอยากจะให้คนรุ่นใหม่มีมีปากมีเสียงมากขึ้นในสภานะคะ
เออ เออ
มีส่วนร่วมนะคะคือเรามาอาสาที่จะเดินหน้าไปพร้อมๆกันเดินหน้าไปด้วยกันเพื่อที่จะพัฒนาประเทศชาติให้มันดีขึ้นนะคะ เราอาจคือตันคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ย คนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นตันเนี่ยอาจจะโดนลืมลืมไปในการที่ว่าเวลามีปัญหาอะไรของประเทศชาติเนี่ยเราจะไม่คือ เขาจะลืมตรงจุดของเราไปบางทีเนี่ยตันกลับไปดูนโยบายของเราเองด้วยซ้ำไปเนี่ยบางทีแบบมันไม่ค่อยมีนโยบายเพื่อเพื่อคนรุ่นใหม่คนหนุ่มสาวจริงๆค่ะ
คนหนุ่มหนุ่มสาวๆอื ม
ในการที่ว่าเรามีหนุ่มๆสาวๆหันมาสนใจการเมืองมากขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมาก
อ่าอ่าอืม
นะคะ ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ ทราบว่าเป็นวันวันคล้ายวันเกิดด้วย
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่ฮะ
อ๋อ
ยี่สิบหกเต็มค่ะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเต็ม
วันนี้เกิดวันนี้เลยใช่ไหม
เกิดวันนี้เลยค่ะ
เกิดวันเดียวกับคุณคุณลุงกัมพูเลยนะ
วันเดียวกัน
เหรอคะ Happy Happy Birthday นะคะ
เช่นกันครับเช่นกันครับขอให้มีความสุขมาก
แต่คุณกัมพู
ขอบพระคุณ
เอออวยพรกันไป
กันค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
แต่คุณกัมพูนั้นมากกว่าสองสองรอบมั้งแหม โอ้นี่นะอ่ะแล้วคุณคุณคุณลีนะฮะคุณลีถ้าได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ยอยาก อยากอยู่กระทรวงไหน
กระทรวงศึกษาค่ะ
กระทรวงศึกษา
พุ่งเป้ามาด้านนี้ค่ะ
ด้านนี้เลยนะฮะ
ค่ะจริงๆตอนที่ไปอยู่กระทรวงศึกษาแล้วก็ไปดูงานวิจัยหลายงานเนี่ยนะคะทำให้เห็นโอกาสนะคะอย่างแรกเลยตอนที่ทำวิทยานิพนธ์ตอนอยู่จุฬานะคะที่ทำด็อกเตอร์เนี่ยค่ะ
อืม
เราพบว่าเด็กเนี่ยหรือการสร้างนิสัยเนี่ยดรแม็กซ์เวลล์บอกว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายในสามสัปดาห์หรือยี่สิบเอ็ดวัน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถสร้างกิจกรรมให้เด็กทำซ้ำๆซ้ำๆให้ได้สามสัปดาห์เหมือนกับ
ปลูกฝังไว้เลย
ถ้าเราค่ะปลูกฝังสมมติให้เด็กเนี่ยตื่นแล้วเก็บที่นอนแล้วเราก็มีคะแนนให้นะคะอย่างที่ดีทำงานวิจัยเนี่ยดีบอกให้เด็กเนี่ย
อืมอืม
ตื่นแล้วเก็บที่นอนแล้วถ่ายรูปมาแล้วก็ขึ้นเนี่ยเหมือน
อืม
Facebook อย่างเงี้ยค่ะขึ้นมาในเว็บเนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วก็เข้าไปเชียร์เข้าไปชมเราจับดีกันเราชมกันแล้วปรากฏว่าพอผ่านไปยี่สิบเอ็ดวันยังไม่ถึงยี่สิบเอ็ดวันผ่านไปสองอาทิตย์เด็กชมตัวเองได้ชมเพื่อนได้และที่สำคัญพ่อแม่ก็เขียนมาชม
ก็แสดงว่าจะทำถาวรได้
บอกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีถูกต้องค่ะพอครบสามสัปดาห์ปรากฏว่าทำงานวิจัยออกมาแบบสอบถามทุกอันเนี่ยคะแนนออกมาดีเยี่ยมหมด
อืม อืม
ซึ่งถือว่าเป็นงานวิจัยที่ทั้งต่างประเทศและในประเทศก็ยอมรับในเรื่องของเอ่อการเปลี่ยนนิสัยแล้วใช้ format เข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องของการพัฒนาสมองสองด้านซ้ายขวาเพราะฉะนั้นลีมองเห็นโอกาสว่าถ้าเราสามารถหาตัวอย่างดีๆให้เด็กดูเหมือนที่เราทำโรงเรียนคู่ขนานให้เด็กได้เห็นโรงเรียนเก่งหาครูเก่งให้เด็กได้เนี่ยโอกาสที่ประเทศไทยจะขับเคลื่อนเด็กไปข้างหน้าเนี่ยมันมีโอกาสสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายของพรรคเพื่อไทยเราจะเอาเรื่องวิชาหมากรุกเนี่ยค่ะการเล่นเกมหมากรุกเนี่ยลงมาแก้ไขปัญหาเด็กติดเกม
ครับครับ ครับ อืม
จริงๆเด็กเนี่ยถ้าปล่อยให้ว่างมากเขาจะฟุ้งซ่านเขาไม่รู้จะทำอะไรผู้ใหญ่ต้องหากิจกรรมให้เขาเพราะฉะนั้นการเอาเกมหมากรุกเนี่ยค่ะเป็นการปลูกฝังสมองในเรื่องของความคิดเชิงตรรกะและการวางแผน
อืม
นั่งกันสองคนนะโขกกันไปโขกกันมาแต่เราจะต้องอ่านว่าอีกคนเขาคิดยังไงเขาจะเดินทางไหนนั่นคือการปลูกฝังความคิดให้เด็กคิดแบบเป็นตรรกะและวางแผน
อืมอืม
ซึ่งนี่ไม่ได้คิดเองนะคะประเทศเขามีเกียร์มีประธานาธิบดีที่เป็นแชมป์หมากรุกโลกแล้วเขาก็เอาวิชาเนี่ยมาสอนนักเรียนของเขาปรากฏทำงานวิจัยมาเด็กโรงเรียนประเทศเขามีเกียร์
ครับ
ไอ คิว สูง
เด็กรู้จักคิด
นะคะ รู้จักคิดเพราะฉะนั้นแนวนี้แหละค่ะเราจะเอามาใช้กับโรงเรียนประถมของเราถ้าเพื่อไทยได้มีโอกาสมาบริหารประเทศซึ่งลีมองว่าจะแก้ไขปัญหาเด็กเข้าอินเทอร์เน็ตเกมเหล็กปิ้วปิ้วปิ้วกันทั้งวี่ทั้งวันเพราะจะได้คิดใหม่มีเกมใหม่ๆมาให้เขาเล่นและเป็นเกมที่ทางกระทรวงส่งเสริมเป็นเกมที่พ่อแม่ส่งเสริมได้เพราะว่าเป็นเกมที่พัฒนาสมองค่ะ
อ่าโอเคครับ อ่า
อืมคุณ
อืมแล้วเวลาหาเสียงในเขตเนี่ยมีเจอบรรยากาศอะไรที่มันรุนแรงอะไรมีไหมฮะ
ค่ะ เอ่อยังไม่เจอนะคะส่วนใหญ่จะมาเชียร์มากกว่าจะมาเชียร์มาให้กำลังใจสู้ต่อไปนะต้องสู้นะ
อืม อืมอืม
ก็จะมีที่ที่เจอเอ่อครั้งเดียวนะคะก็คือตอนที่เข้าไปในเขตทหารแล้วก็เจอทหารถามเนี่ยในเรื่องว่า รู้สึกยังไง ที่มีคนออกมากั้นไม่ให้ทหารลงไปทางใต้บ้างหรือเอาเอารถรถถังไปทำลายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้แต่ขอชี้แจงนะคะแล้วก็ชี้แจงไปว่าจริงๆทุกอย่างเนี่ยมันมีเรื่องของกฎหมายแต่ลีมั่นใจว่านอกเหนือจากกฎหมายและการเอาคนที่ทำผิดมาลงโทษแล้วลีมั่นใจว่ามันมีเรื่องของกฎแห่งกรรม
อืม อืมอืม
รู้หรือไม่รู้คนทำย่อมรู้ดีและกฎแห่งกรรมเนี่ยแหละค่ะจะไปตามวิบากกรรมเองเพราะฉะนั้น
อ่าอ่า
ถามว่าตอนนี้อย่างน้องชายลีถูกยิงนะคะลีก็บอกแล้วลีก็อยากหาคนยิงน้องลีมาโชคดีที่น้องลีไม่ตายถ้าตายก็คงเศร้ากันทั้งบ้านแต่ว่าน้องไม่ตายแต่ถามว่าอยากรู้ไหมใครยิงถามว่าอยากรู้ก็อยากรู้แต่ไม่ได้คิดโทษอะไรอะค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันมีวิบากกรรมของมันเองเพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้ประเทศชาติกำลังขับเคลื่อนลีก็คุยกับเขานะคะคุยกับทหารบอกว่าพี่คะ ที่พี่พูดมาว่าพี่ไม่ชอบคนนั้นคนนี้ในพรรคลีเนี่ยลีเข้าใจมันไม่มีทางจะให้ทุกคนรักกันได้ทุกคนหรอกพ่อแม่พี่น้องกันบางทียังเคืองใจกันเลยเพราะฉะนั้นพี่คะโอกาสนี้ขอให้พี่มองนโยบายแล้วกันพรรคเพื่อไทยมีนโยบายอะไรบ้าง
อืมอืมอืม
ครับ
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส
อืม เอาละ
เราลดรายจ่ายยังไงเราเพิ่มรายได้ยังไงเราขยายโอกาสอย่างพี่พิจารณานโยบายสิและถ้าพี่เห็นว่าดีสี่ปีข้างหน้าจะพาประเทศชาติไปได้พี่กาให้เบอร์หนึ่งนะให้คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกนะให้ลีดูแลเขตนี้นะเขาก็อืมอืมอืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืมอืม คงมีโอกาสได้เข้าไปชี้แจงอย่าไปอย่าไปพูดถึงพี่ทหารเขาบ่อย
โอ้เปล่าเปล่านี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เมื่อกี้คุณกนกถามลีว่าเจอคำถามอะไรไหมแต่จริงๆแต่จริงๆเนี่ยต้องพูดจริงนะพออธิบายพี่เขาไม่ได้อะไรเลยนะคะบอก
โอเค อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
ครับครับครับขอบคุณว่าที่คุณลีอธิบายให้อะไรเงี้ยผมผมก็อยากรู้มานานแล้วคุณลีรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่าคุณตันเคยเจอบรรยากาศอะไรที่มัน มันมันไม่ชอบมาพากลมันดูเคร่งเครียดมันดูรุนแรงเนี่ยมีไหมฮะ
ก็ก็มีมีอยู่บ้างนะคะ คือคือเราเราไปเดินอย่างเงี้ยก็ต้องมีอยู่แล้วที่ช่วงนี้การเมืองรุนแรงอยู่แล้วนะคะเอิ่มแบ่งแยกกันเยอะนะคะเอิ่มเข้าไปก็อาจจะมีไม่คุยกับเราหันหน้า
อืมอืมอืม ครับ
อืม
หนีเดินหนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแต่ว่า
ต่อว่าไล่มีไหม
ไม่มีไล่อะค่ะ
ไม่มีไล่นะอ๋อดี
คือความที่ว่า เราคงเป็นผู้หญิงด้วยอาจจะดูเป็นเด็กด้วยอย่างเงี้ยค่ะการที่เราเข้าไปอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไป
เออ เออ อืมอืม
ครับ
นะคะเข้าไปกราบไหว้อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็รู้ว่าเขาบางทีเขาก็ไม่อยากคุยกับเรา
ใช่
เออ
ถ้าเกิดไม่รู้เราก็ไม่ว่าอะไรก็กราบไหว้ถ้าเกิดมีเป็นมีคำถามอยากจะถามถามได้
อืม
<laughs> ไม่ว่าอะไรอยู่แล้วพร้อมตอบด้วยค่ะ
เคยเจอพวกเสื้อแดงโหไหมฮะ
เอ่อไม่เจอโหค่ะแต่ก็เจอแบบไม่เอาไม่เอาค่ะ
อืม
บอกว่าไม่เอาค่ะก็มีบางทีเราก็
อืมอื ม
ก็รู้สึกเออมันก็โดนมันก็สะเทือนจิตใจเล็กน้อยนะคะยิ่งยิ่งเป็นครั้งแรกของเราอย่างเงี้ยค่ะการลงมามาพบแต่ว่าคือสำหรับตันเองเนี่ยถ้าเกิดตันได้รับเลือกตั้งครั้งเนี้ยคือ
อืม
ครับ
ตันไม่ได้เลือกที่จะปฏิบัติอยู่แล้วคือจะเลือกตันหรือไม่เลือกตันยังไงตันพร้อมที่จะมารับใช้ทุกๆคนนะคะ
ทุกสี
ทุกสีค่ะ
อืมอืม
คือในเมื่อเราถ้าเกิดตันได้มีโอกาสได้รับคำไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวดุสิตชาวราชเทวีตันก็จะมาทำหน้าที่อย่างเต็มที่รับใช้ทุกๆคนนะคะไม่ว่าที่ที่เลือกเข้ามาได้เลือกเราหรือเปล่าหรือไม่นะคะแต่ว่าเราได้มุ่งมั่นที่จะมาทางด้านนี้แล้วค่ะ
อืม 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 อืมคุณพ่อคุณแม่ต้องลงไปช่วยด้วยไหมฮะ
มีค่ะมีลงมาช่วยค่ะน่ารักมาก <laughs> เพราะไม่งั้นจะไม่ได้เจอลูกสาวเลยค่ะบอกว่าถ้าเกิดจะเจอลูกสาวต้องลงพื้นที่กับตันค่ะ
น่าดู
ค่ะไม่งั้นจะไม่มีเวลาเจอกันค่ะ
เออ นี่นะฮะก็มีป้ายอะไรถูกทำลายมีไหมฮะ
มีค่ะ
มีใช่ไหมของคุณลีมีไหมป้าย
มีค่ะ
ก็มีแต่คงเป็นลมมากกว่าเพราะมันหักครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะช่วง
อ้าว
อ๋อ
นี้
ฝนตก
พายุเยอะพายุบ่อยก็มีพับม้วนเก็บเรือต้องคนจะโทรมาบอกว่าตอนนี้ป้ายป้ายหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องไปเก็บต้องไปซ่อมเยอะเหมือนกัน
อืม อืม อืมอ่าโอเคนะฮะก็ทั้งสองท่านมีโอกาสได้มานำเสนอความเห็นแนะนำตัวเล็กๆน้อยๆนะฮะท่านผู้ชมที่อยู่ในเขตราชเทวีกับดุสิตนั้นก็ตัดสินใจสามกรกฎาคมนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ